วันนี้พิเศษมากกว่าวันอื่นแน่นอนค่ะ เรานอกจากจะได้ดูตอนพิเศษที่ทุกคนจะได้รู้ว่า หลังจากที่พวกเขารักกันเนี่ยจะเป็นยังไงนะคะมหาสมุทรก็ต้องรักจะเป็นยังไงแล้ว เรายังจะได้ดูโชว์พิเศษบางอย่างเซอร์ไพรส์บางอย่างที่อยู่ในงานด้วยค่ะ
แล้วก็ มีอะไรมาเซอร์ไพรส์แฟน
ที่จริงอยากบอกว่าตอนพิเศษหวานมาก เพราะว่าจริงๆถ้าทุกคนได้ดูเนื้อหาหลักมาครบสิบตอนเนี่ยจะรู้ว่าจริงๆคุณต้องรักกับหมาหมดเนี่ยหวานกันแต่ไม่ได้หวานในฐานะแฟน แต่ในตอนพิเศษเนี่ยทุกคนจะเห็นความหวานในฐานะที่ เขาสองคนกำลังดำเนินความรักในฐานะคู่ชีวิตกันแล้วรู้สึกว่าสำหรับผมตอนพิเศษมันมัน fulfill มาก ใครรู้สึกว่าดูหนึ่งสิบมาแล้วแบบยังขาดตอนพิเศษต้องห้ามพลาด
แสดงว่าวันนี้จะระบุ
ระบุสถานะเลย เพราะจริงตอน อี พี สิบเราก็ซื้อบ้านอยู่ด้วยกันแล้ว ใช่เพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ย อี พี สิบเอ็ดเนี่ย อี พี พิเศษมันคือ อี พี ที่ มันคือชีวิตหลักการตกลงว่าเขาคือแฟน
ครับผมว่าอย่างที่ฟอร์ดบอกว่า อี พี นี้ทุกคนจะได้เห็นความหวานแล้วว่าเราอะตั้งตารอดูความสัมพันธ์ของทั้งคู่มาตั้งแต่หนึ่งสิบซึ่งแบบหลังจากที่ความสัมพันธ์ของคู่มันถึงจุดที่ว่าเรามันเป็นมันเป็นจุดเปลี่ยนแล้วก็มันเป็นบทสรุปทุกคนอยากให้ทุกคนเห็นว่าอ่ะแล้วชีวิตของเขาทั้งคู่หลังจากนั้นอ่ะมันเป็นยังไงคุณได้เห็นว่าจริงๆแล้วทะเลสีฟ้ามันเปลี่ยนเป็นสีชมพูได้เหมือนกัน อาจากเกลือมันสามารถเปลี่ยนเป็นน้ำตาลได้เหมือนกันแล้วก็น่าจะมีหลายๆซีนสำหรับ อี พี พิเศษที่ทุกคนน่าจะชื่นชอบ
เห็นว่าปลายปีจะมีเซอร์ไพรส์
ใช่ค่ะจะมีเซอร์ไพรส์หนึ่งใช่
เป็นยังไง spoil
ก็ในเมื่อเรามีตอนพิเศษแล้ว เราก็ขาดสิ่งหนึ่งที่ยังไม่จบกับซีรีส์ก็คือ
ใช่
fan meeting ค่ะใช่ เราจะมี fan meeting กันปลายปีนี้ค่ะพิเศษสุดๆ เพราะว่าเราเตรียมโชว์สุดพิเศษไว้ให้แน่นอนค่ะ
บอกติงได้ไหม
วิ
ไม่รู้
จริงๆแล้ว
เดี๋ยว
แอบบอก
ธีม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 เราก็จะต้องเกี่ยวข้องกับต้องรักมหาสมุทรเราบอกเท่านี้อ่าอยากให้ทุกคนได้ติดตามกันใช่ค่ะ
อ่าแค่นี้แค่นี้
ติดใจความเป็นชาว
นี่ผมผมชอบผมชอบความเป็นหมาสมุทรอยู่แล้วครับ รักรักตั้งแต่ได้ได้อ่านบทแล้วแหละรู้สึกว่าการเป็นหมาสมุทรชีวิตเขา slow life มาก แล้วก็ชีวิตเขา เรียบง่าย เขาอยู่ในความความพอดีของเขาอยู่แล้วรู้สึกว่าถ้ามีโอกาสได้กลับเป็นหมาสมุทรอีกครั้งก็คงอยากจะกลับไปเป็นหมาสมุทร
ครับผมการมาเป็นคุณต้องรักทำให้รู้ว่าพี่เมย์เก่งมาก ในฐานะการการเป็นนักเขียนด้วยแล้วก็คุณคุณต้องรักยังเป็นแค่นักเขียนใช่ไหมครับแต่พี่เมย์เป็นทั้งนักเขียนเป็นกำกับเองด้วยหลายๆอย่างพี่เมย์เก่งมากจริงๆแล้วก็นอกจากนี้คือผมได้อย่างน้อยเราได้บทเรียนจากคุณต้องรักแบบเออ เราแบบอย่าอย่าหมดหวังในเรื่องของความรักแล้วก็สุดท้ายแล้วแบบถึงแม้ว่าชีวิตเราจะยากลำบากแต่ว่าไม่สมหวังขนาดไหนทุกคน ในท้ายที่สุดแล้วถ้าเกิดเราไม่ยอมแพ้มันจะเป็นที่ดี
เพราะเห็น feedback ใครๆก็บอกว่าเก่งมาก กับการที่แบบพาไปของแต่ละคน
ผมว่าเขาเก่งมากเลยเพราะเหมือนกับว่าเราเห็นตั้งแต่ background ตั้งแต่เด็กของเขาซึ่งแบบว่ามันมันยากมากกับคนหนึ่งคนที่ที่จะโตมาได้ว่าโตได้อย่างมีคุณภาพแข็งแกร่งแล้วก็เป็นที่พึ่งพาของคนได้แบบในใจเขาก็มีบางอย่าง
ซึ่งจริงๆเราต้องบอกว่าไม่ใช่คุณแค่คุณต้องรักค่ะมหาสมุทรก็เก่งมาก ทั้งสองตัวเป็นตัวละครที่เก่งมากในการก้าวผ่านชีวิตบางอย่างออกมาจนแบบพบเจอกับความรักที่ใช่กับตัวเอง
แล้วอย่างเงี้ยกระแสดีอย่างเงี้ยมีมีคอนเรื่องรอ
อุ้ย อุ้ยเป็นเรื่องอนาคตแต่ว่าเรารอดูกันดีกว่าค่ะว่าจะเป็นยังไง
แสดงว่ามีแน่ๆ
แต่ว่าก่อนอื่นจะมีไม่มีไม่รู้แต่ รอสองคนนี้ทำงานเสร็จก่อนเพราะว่าต้องบินไปหลายประเทศแน่นอน
มีประเทศไหนบ้าง
อุ้ยเดี๋ยวจะประกาศเร็วๆนี้ค่ะ แต่ว่าหลากหลายประเทศแน่ๆที่เราจะได้พบเจอแฟนคลับกัน
ใช่
สำหรับวันนี้แฟนๆต้องเตรียมใจเตรียมความพร้อมยังไงบ้างสำหรับในเรื่อง
เอาผมก่อนแล้วกันเตรียมกั้นหายใจ เดี๋ยววันนี้จะได้ลงไปใต้น้ำกันอีกรอบ ตอน อี พี หนึ่งเรามีซีนใต้น้ำหรือเปล่าไม่รู้จำไม่ได้แต่ว่า อี พี พิเศษตอนนี้เรามีซีนใต้น้ำที่ ที่จะบอกว่าตอนที่เราถ่ายเราก็บอกว่าเราเป็นซีนที่ผมเองอะ อึดอัดที่สุดเพราะว่ามันเป็นการแบบ free dive ลงไปใต้น้ำสองคน ในวันนี้ทุกคนจะได้เห็นซีนนั้นซึ่งเป็นซีนที่ที่สวยมากๆก็อยากฝากทุกคนด้วย
ใช่ครับก็สำหรับผมในท้ายของตอนสิบทุกคนได้เห็นแล้วว่าคุณต้องมาเนี่ยซื้อบ้านกับมหาสมุทรซึ่งแบบเราเห็นแค่ภายนอกแต่ผมอยากให้คนรอดูในพิเศษว่าคุณจะได้เห็น detail ต่างๆมองมุมภายในบ้านด้วยรวมถึง เรียกว่า ไม่ใช่แค่ต้องรักกับมหาสมุทร แต่ความสัมพันธ์หรือว่าเรียกว่า เรื่องราวของวิวีกับไผ่ ก็จะมา
ค่ะ อ๋อก็จริงๆสำหรับตอนพิเศษอะค่ะ เราจะมีความหวานความฟินแล้วก็อย่างที่ฟอร์ดบอกเลยค่ะว่าต้องการหายใจแต่จะจิกหมอนไหมก็อยากจะให้ดูกัน แล้วก็ถ้าใครพลาดสำหรับการมาชมในโรงภาพยนตร์เราก็ยังมีอีกช่องทางหนึ่งให้แฟนคลับได้ติดตามกันนั่นคือทาง Vimeo นั่นเองค่ะ
สำหรับสำหรับคนที่ไม่ได้
ค่ะ
ที่เราให้ติดตาม
อยากให้ทุกคนได้สัมผัสความรักของเขาอย่างครบรสค่ะ ถ้าวันนี้พลาดไม่เป็นไร เรายังมีช่องทางหนึ่งก็คือ Vimeo อย่างที่บอกไปนะคะ ก็อยากให้ทุกคนได้ติดตามความรักว่าหลังจากนั้นต้องรักจะเป็นยังไงมหาสมุทรจะเป็นยังไง เรื่องราวของพวกเขาจะเป็นยังไงค่ะ ซึ่งรับรองเลยว่ามีความสุขและความรักอย่างแน่นอนค่ะ
แล้วก็สำหรับสามสามท่านเลย เป็นคำตอบรับแบบนี้หายเหนื่อย
ไม่หายเหนื่อยค่ะ เพราะว่าอย่างที่ว่าว่าครั้งที่เราทำเราจะแบบทุ่มเทกับมันมากๆ แล้วเราก็อยู่กับ กับสิ่งนี้นานมากๆ อย่างตอนที่เราอยู่ที่เกาะกันก็คือทั้งสองหนุ่มก็คือทั้งเดือนเหนื่อยเหนื่อยมากๆ
ใช่
ใช่ค่ะเพราะกระแสมันก็แบบดีใจขอบคุณทุกคนมากๆเลยค่ะอยากจะขอบคุณแฟนคลับทุกคนขอบคุณพี่ๆสื่อมวลชนทุกคนที่แบบช่วยสนับสนุนซีรีส์เรื่องนี้ค่ะ ก็ที่พวกเราที่พวกเราก้าวถึงจุดนี้ได้ก็ขอบทุกคนจริงๆค่ะ
งั้นเดี๋ยวให้ฝาก episode special episode นี้เลยค่ะ
ครับผมก็ขอฝากด้วยครับทุกคนสำหรับต้องรักหมาสมุทรนะครับตอนพิเศษจะบอกว่าตอนพิเศษเนี่ยสำหรับวันนี้เผื่อใครพลาดไม่ได้มากันนะครับก็ยังสามารถรับชมทางออนไลน์ได้ทางวิดีโอนะครับทุกคนติดตามรายละเอียดทาง เมวาย Official นะครับ
ใช่ครับเราอยากบอกว่าอยากให้ทุกคนเนี่ยมาดูว่าชีวิตของเขาหลังจากที่ตกหลุมรักกันแล้วเนี่ยจะเป็นยังไงต่อพูดเลยว่าไม่มีน้ำตาจะมีแต่เสียงกรี๊ดและความสุขของคนในตอนนี้ครับ
ตื้นตันใจ
เพราะฉะนั้น เพราะฉะนั้นห้ามพลาดนะคะทุกคน
ครับผม
โอเค insert
ครับผม แล้วในฝั่งนี้นะครับ
ใช่ครับ
ทยอยมองทีละกล้องทีละกล้อง
ครับผม
ใครยังไม่ได้ยกมือนะ